สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้า กันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูเบแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะ มันเป็นร่องๆนะ นี่นะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เดี๋ยวมันเป็นร่องๆอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าสามร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญมงคลบพิตรนะคะสีอยุธยาเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุยนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุยวัดท่าอู่ทองนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมเรียมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นพระพิฆเนศนะคะสำริดเงินนะคะพิฆพระพิฆเนศสำริดเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ สวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นพายอดธงพระยอดธงอยุธยานะคะสำริดเงินนะ เออนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคนหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะ ผ้าบ้านๆเลยนะคุณลูกค้า สนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะพระยอดธงอยุธยาสำริดเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยมากเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ นี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระสมเด็จหลวงปู่นะคะเออนี่หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทนะ สวยๆกันเลยนะคะ เอา นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็น พระบางขุนพระบางขุนพรหมเจดีย์เล็กนะคะคุณตาบอกอย่างนี้นะพระบางขุนพรหมเจดีย์เล็กนะคะนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ แค่แบบบ้าคุณพรหมเจดีเล็กนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ ดูทันด้านข้างดูทันไหม อืม แบบมานี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดนะเอ้ยไม่ใช่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพาซุมเกอร์นะคะสวยๆเลยนะ พาซุมเกอร์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า ถ้าใดสนใจเนาะโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพารีรากุกำแพงนะคะคุณลูกค้ามีสององค์นะติดกันนะคะ พระลีลากุกำแพงนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ นี่นะ ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สี่ร้อยบาทนะคะสององค์นี้มันเป็นคู่กันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดนี้จะเป็นผ้ายันนะคะคุณลูกค้าผ้ายันผ้ายาคำขาวคำนะคะ เออ ผ้ายันผ้ายาขาวคำนะคะ <laughs> อืมครูบาวังนา อันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยเนอะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ผ้ายันผ้ายาเขาคำนะ ครูบาวังนะคะ สีในนี้นะมันจะ สีในในกล้องมันจะเข้มกว่านะคะคุณลูกค้า ห้าร้อยบาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ ปิดของหนูไปจะได้แต่ผ้าสวยๆของสวยๆนะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองนี้เป็นกระดานชนวนนะคะ กระดานชนวนยันเต่าเรือนนะคะมหาราบ เออคุณตาบอกแบบนี้นะ <laughs> เฮียเออหนูตึกไหนแล้วเนาะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะนี่นะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า เห็นก็ชัดไหม อันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้านี่นะ กระดานชนวน กระดานชนวน ยันเต่าเรือนนะคะยันเต่าเรือนนะคะมหาราบนะหลวงปู่ภูวัดท่าร่อนะคะนี่หนูเอาสามร้อยบาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ จะสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะ เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ <laughs> เออสิบสามนี้ สิบสามนี้จะเป็นตะกรุดนะ หนามแมงอันนั้นนะคะ สีเหลืองๆนะคุณตาบอกแบบนี้นะคะแต่หนูพูดในนี้ไม่ได้นะ เออ หลวงปู่นาคนะคะวัดอรุณยาว สองจุดเจ็ด นิ้ว เอ้ย สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะคุณลูกค้า สองจุดหนึ่ง นิ้วนะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ จะกูดหนังแมงอันนั้นนะคะแมงอันนั้นนะแมงตัวสีเหลืองๆนะคะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะ เออมันเป็นอย่างนี้นะคะมันเป็นแบบนี้นะ สี่ร้อยบาทนะคะมุดนี่ก็ชอบขึ้นแต่นอแดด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 เลยนะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่นี้จะเป็นเครื่องรางแร่ มันคล้ายๆเหล็กอะแต่มันไม่ มันคล้ายๆอะคุณลูกค้า เป็นเครื่องรางแร่นะคะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะหนูได้มาแบบนี้นะ เออสามร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดนะชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สามร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้จะเป็น พระหลวงพ่อหมอนะคะหลวงพ่อหมอ กุมหาการลพบุรีนะคะนี่นะคะ สวยๆเลยนะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า หลวงพ่อหมอนะคะกุมหากันนะ ลพบุรีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ดีนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ สุดท้ายนี้นะของ อี พี ที่ สี่ร้อยเก้า นี้นะคะโนเนตี้พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ